เขาไปเพื่อนั้นนะวะ
ตอนนี้นะคะ เรามา
คือส่งละแมนนั่นน่ะ
งานขาวดำนะตอนนี้ก็
ฟอดนี่นะอืม
คิดว่าน่าจะใช่นะทุกคน
แค่เจ็ดศูนย์สี่อันนั้นน่ะ
เราก็ไปจอดจักเขาละคือจอดมองเลยนะบอเนาะ หรือเขาเราจอดไปแถวนี้บ่
อันลุงมิ้นน่ะไปเพื่อเสาหนึ่งว่า
เจอแล้วนะทุกคน หาจนกลับไป หาที่บ้านป้าโซ เพื่อนเขาโพซิลค่ะคือคือเดี๋ยวเราไม่แม่มาเฮือนหลังนี้คำคนก็มีมาแต่หรือว่าหลังนั้นบ่จักละแม่นหลังหรือ
หลังนี้นะบ่ ตามเขานี่แล้วเอานะลุงยศ
ชิเลอ
นะ
โอ้
คือไม่โชนเดียวแน่
ชุกวันละหลง ชุกวันละหลงทางมา
เห็นยวนนางยวนมาแอนเห็นรถลุงมิ้นลุงมิ้นไปเผลอประจาน
บ่ โอ้ โอ้
ค่อยนางเบิ่งลุงแอนดูไปเยี่ยมแอน
แล้วแหละ มางานขาวดำนะคะญาติ บ้านโคกมะลิเนาะก็ทางเขาวงเนาะบ้านป้าโซนเองนะทุกคน หลงบ้านนะ กว่าจะเจอ
ได้หรอป้า
พี่น้องมากกตูมมาติ
ก็เป็นอันหมู่แม่หลิวเป็นได้เทินเดียวเป็นลูกเพอ
พี่น้องเขาได้ดอง มาทานนำได้ เออ กูละร้อยล้านพันล้านได้อย่างนี้เด้อมาได้ได้ นี่แล้วตั้งแต่ยังน้อยคุณมาก เออ ไปแต่ก็อีนี่นะ
ไม่
จื้อได้ไม่จื้อได้วะ เออลำบุรุษ ไปดู ไปโทษไปไปก่อนนะไป
เอ๊ะที่เหอนี่ก่อนง่ายไหมบอก ยัง
ไปซื้อ เพิ่นเพิ่นได้ซื้อเหรอ ฟ้า ประมาณได้ฟ้า มาแพ้เฮ้ยไข่กุ้งซื้อ กุ้งเลย อ่าพี่เจ้าไม่ได้ อันนี้เฮ้ยได้ไฟนะพี่นี่
คอยมาคอยจะแขวมาอีเขตหายอันนี้นะมีแขวมามันย่ำน้ำผัดไม่ได้
ได้เลยมันบานแบบไม่ได้แถวมาได้
หายแขวมาในกินข้าวกับแซ่กินน้ำกับหวาน
แล้วแล้วก็งานนะเคนเขาเคนเขาเขาแน่ มันอากาศ
แม่ละโมน้ำเนาะ โอ้ยรูปเราแต่ยังหนุ่มพุ่นบ่นี่นะ รูปเราแต่ยังหนุ่มพุ่นบ่นี่
แต่ยังสาว
โอ้แต่ยังสาว
แม่ลูกอ่อนเป็น
เออ ยายพุ่นแล้วนะ ยายโอ้เก้าสิบสามบ่เราก็เนาะ ตั้งแต่เขาก็ยังน้อยเราก็จนว่าเก้าสิบสามปี
เฮาก็จนบ่ฮุก
แมนความว่าแต่เขาก็ยังสี่สิบกว่าแล้ว
เฮ้อแน่ละโบดละสักคน
ฮะ เออ จะเขาเอฟเรื่องเขาก็เลยเอฟไม่เป็น
มันนุ่มไหนมันอ่อนลุ้นไหม
มีมันมันป่านไหม ป่านไหมมันก็ละนั้นนี่ดอก
ลูกเราก็หนุ่มอยู่เนาะ
เออลูกแต่ยังยังอันเป็นแม่ลูกอ่อนไม่ไหมแต่บ่เป็นสาวอยู่เออว่าไงก็แม่ลูกหนึ่ง อืม คนเราก็ เดินทางจากเขา ลงมาสู่เขาเรียกว่า บ้านทงนะคะบ้านทงเนาะ เนี่ยแต่ว่า บ้านเราเป็นบ้านเทิงภูเทิงภูเทิงเขานะทุกคน นี่ก็จะ ทำพิธีง่ายๆนะคะ เนาะ บ้านๆของเรา ก็ช่วงเอ่อเย็นๆก็จะ เอ่อ นำพระขึ้นมาสวดเนาะสวดแล้วก็ ช่วงพรุ่งนี้นะคะก็จะทำพิธีชาปนกิจนะพรุ่งนี้นะคะเนาะแต่วันนี้ก็เอ่อ ก็เหมือนกับบ้านๆของเราเนาะเหมือนบ้านกกอกนะเพราะว่าไม่ได้เอาไปที่วัดนะคะเพราะว่าที่อื่นเนี่ยเขาจะเอาไปที่วัดเนาะทำพิธีกันที่วัดนะคะ แต่อันนี้เหมือนบ้านกกอกเลยนะคะ มาจากงานนะเราก็แวะดูนะคะพันยางไปปลูก ดูดิ โอ้มันพันอะไร จักมันแล้วแต่พันนี่ได้เฮ้ย
ทุกอย่างหกร้อยเบอร์
จักแม่นบ่พี่หกร้อยบ่ตัวนี้น่ะ
หกร้อยอยู่บ่จ้า
โอ้หกร้อยค่ะ
หกร้อยเบิ่งเบอร์
เบี้ยจากบ้านขาเจนี่ เฮ้ยจากสัตว์เลยแต่บอกเฮ้ยมัน
สองสาม
สามสัตว์แล้วบ่
ถ้าเจ้าแซมบ่
อืม
เอาไปเลยเจ้ายังจะได้อันดีๆนานๆน่ะเสือค่อยนี่ค่อยปูยางมาก่อน
เหรอ แม่นบ่โอ้ ค่อยผู้ยางมาก่อน
ค่อยมันเลยละพันจากเนื้อสัตว์นี้เอาดินดินดันดันไปว่ามันพุ่งคือเขาน่ะซุปอื่นไงแล้วเอาเท่าไปโลด
เอาเท้าไปโลดบ่เบี้ยจากบ้านค่ะเจนี่
ง่ายเลย
อันนี้สี่สิบบาทจ้ะใหญ่สุด
ใหญ่สุดสี่สิบ
ได้จ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวนะคะสองลูกนี้เขาจองไว้แล้วก็จะมีพวก
อ๋อเขาจองไว้แล้ว
อ่ารุ่นนี้ก็เนี่ยจ้ะสามสิบห้าบาทจ้ะ
อืม
นั้นมาเจ้าของ
อันอันอันนี้อันนี้พันสองห้าหนึ่งบ่คะ
อันนี้สองห้าหนึ่งจ้ะ
อืม
สองห้าหนึ่งก็สี่สิบบาทกันนี้รุ่นใหญ่
ค่ะ เลยเพราะว่าเขาจองมาแล้วมันก็ได้รุ่นนั้นแล้ว
รุ่นนี้ค่ะสามสิบห้าบาท
ซุ่มนั้นเดเก๋
ไหนจ๊ะ
แล้วทางง่ายๆปะทางไหน
อ่าฝั่งนี้ก็
ได้โอเคตัวมหาเลือกเอาเบี้ยง่ายๆสิเนาะ
หืมจิเลย พันอะไรล่ะ
นี่นี่ค่อยนี่จะได้เงี้ยวๆนี่ตัวเลือดเงี้ยวแล้วค่อยจะลกออกมาโลดค่อยน่ะ
บ่
อ่านี่ค่ะนี่ตรงนี้อันนี้คือใหญ่สุด
ใหญ่สุด
นั่นละ เอาโลด
สี่สิบนั่นใช่ไหมคะ
นะ
สี่สิบนั่นใช่ไหม
ที่จริงนะขายเกินขายเราใช้หลายต้นอยู่บ่
ก็หลายอยู่นะ
แปดสิบ
<laughs> เกือบร้อย
อืมเอาค่ะเดี๋ยวเจ๊สี่สิบบาทเอารุ่นนี้เอาเพราะว่า
นี่
อ๋อเอา
รุ่นนี้มันมีแค่นี้
อืม
แล้วก็ฝั่งนี้ถ้าจะถ้าไม่พอก็เลือกรุ่นนี้ได้ค่ะ
อ๋อ เอาเลือกเอาไหมเพาะ นี่แน่นี่เอาแถวนี้แหละ
เอาตรงนี้นะเอาแถวนี้เนาะเอาแถวนี้ก่อนเนาะ
อืมจะเอาไปแซม
จ้าเอาแถวนี้ที่สูงสูงกว่าเพื่อนนะคะเจ๊
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวมันจะเริ่มเป็นแนวมันก็จะมีความสั้นความยาวแตกต่างกันหน่อยนึงนะ
อันนั้นล่ะ อันนั้นมันอ่อนอยู่บ่
จ้า
มันเราไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่แบบนี้อย่างเดียวไม่ได้นะคะ
อ๋อ
โอ้อยากได้แต่แบบนั้นอย่างเดียวค่ะ
เข้าใจไหม ใช่ไม่อ๋อมันไม่ได้ค่ะ คือถ้าล้มล้มเป็นแนวเลยค่ะมันจะ
มันจะไปแซมมานะตี
ไม่เอาไปแซมกลัวมันไม่ทันกัน
มีแต่ว่าคือมันมันมันสูงกว่าหมู่แล้วมันสูงกว่าอย่างอื่นอยู่แล้วนี่นะ
อ๋อมันจุงก็หมูแล้ว
คือคือเรื่องนี้นะอย่างอื่นคือขนาดรุ่นนี้มันก็สูงกว่าพวกนี้อยู่แล้ว
อืม
จริงๆนะเจ๊ก็ปล่อยอยู่สี่สิบห้าแต่นี่คือ แบบนี้ไปเลยคือเอาสี่สิบบาท แต่ยังเล็กสุดก็สามสิบบาทก็จะมาถึงวันจันทร์ จัดเดียวพร้อมปลูกอ่า
อ๋อ ซัดเดียวเหรอคะ
จัดเดียวพร้อมปลูกอ่ะวันจันทร์
เจ๊คะอันเจ้าอยู่ภาคใต้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ภาคใต้
อันอันอันยางติดเชื้อโรคเชื้อราลาดำลาชมพูน่ะใช้อะไรคะ
ก็ใช้ยาเชื้อราเลย
หมดปัญญาแล้วไม่รู้จักค่ะ
มันมันเป็นตรงไหน
โอ้ยเวลาเรากรีดแล้วก็ฝนมาเยอะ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 หน้ามันก็ดำหน้ามันก็ขึ้นลาหน้ามันยุบ
ก็หมายถึงว่าข้างหน้าเหรอคะ ข้างหน้าเหรอคะที่เรากรีดแต่หน้าที่เรากรีด
เจ้าละเอารุ่นเลย
แหนอยู่ค่ะเอาอะไรมาทาคะ
ก็ส่วนมากก็จะใช้ยาเลยอ่ะป้ายยาสีชมพูน่ะ
ฮะ เอารุ่นรุ่นสามสิบบ่สามสิบห้าบ่
โอ้อัน
หรือว่าจะเอาสี่สิบ
อะไรวะ บบอม
ก็จะป้ายหน้ามันน่ะ
โอ้
เวลาหน้าฝนนะเราป้ายไว้แม้แม้มันเป็นรา
ฮะ
โอ้มันเป็นราค่ะ
จะไม่เอาบ่
บางที่นะหน้าขาวเป็นขุย
เราเอาเอาไม่น้อยนี่บ่
ใช
ขุยขนขน่ขึ้น
หรือ
ก็ต้อง
เต็มหมดเลย
ว่าจังใด
มันจะมียาป้ายสีชมพูนะคะ
ฮะ
ป้ายหน้ายางน่ะ
มีที่สเปคก็รอบ่
อันนี้สามารถค่ะ
มี มีที่สเปคก็รอพุ่นวะ
บอก
จะเอาสามสิบห้านี่บ่
โอ้ยเล็บเตะได้เฮ้ย คอยจะมีแล้ว
อันนี้อันนี้ตรงนี้สามารถตรงนู้นได้สี่สิบอ่ะ
คอยจะมีเอาเลยสามสิบห้าคอยเอาสี่สิบคุณเลยคอยได้
<laughs>
เสือคอยแล้วนะหนาเจ้ายังไปเอ็ดรุ่นหน่อยน่ะมันไม่ทันแล้ว
ยังปลูกปีที่แล้วเหรอ
เอาไปแซมมะ
สามปีแล้วสองปีแล้วเจ๊
เออตัวผู้ตัวผู้ที่แล้วก็ได้
ได้
บอก
อืม
ตัวผู้ก้อน เจ็ดสิบ
ก็มันก็ไล่ๆกันไปค่ะจะให้ว่าจะให้มันทันกันก็ไม่ได้ไม่ได้หรอกแต่ว่าก็มันก็จะไล่ๆกันถือว่าอันยังพวกนู้นเจ็ดปีกรีดเราก็พวกนี้ที่ว่ามันเรายังต้นยังไม่ได้ยังไม่ได้มาตรฐานเราก็ต้องปล่อยมัน
ไม่ทันแต่มันก็จะไล่อยู่
จะจะเอารุ่นเลิศรุ่นนี้บ่
ไว้ก่อน ค่ะล่ะ
ฮะ
สามห้าจาก จากห้าสิบต้น
สามห้าห้าสิบต้น แล้วไปเอาตัวสี่สิบน้ำแน่ สามสิบ เจ๊เพิ่นให้ไหมล่ะ
จ้ะ
เพิ่นว่าน่ะจะจะแบ่งเอาไอ้สี่สิบอ่ะสักสามสิบต้นและอันนี้ห้าสิบ
ก็แล้วแต่ค่ะ
โอเคค่ะอืมโอเค
เดี๋ยวเจ๊ได้
อ่ะแล้วแต่เจ๊เพิ่นจัดให้นะคะ ก็อ่ะแวะดูพันยางนะคะ ไปแซมนะคะเนาะ
มาจากงานศพกันหมด
โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
มาจากงานศพ